ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มาเลาะพี่น้อง มาหายาดี ตะวันโพเพกำลังสิตกดิน ย่างได้พี่น้องเอ้ยตาลายก็ขออภัยเบิ่งแหน่ถนนหนทาง มาชมวิว มากับหลานสาวหลานเคยเป็นงูสวัสด์แล้วมาหาพี่น้องอีกหมู่บ้านหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์กับเจ้าอยู่นา ก็เลยพากันย่างมากำลังตะวันกำลังจะโพเพ จะตกดินท้องไร่ท้องนา ใส่นั่งเอามาเบิ่งดูนี่ ยาดีค่ะ งูสวัสด์ค่ะ เป็นฮักยาเบิ่งในถุงเป็นยังไง เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาไม่ออก นี่ดิ โอ้โหกระเจ้าหากระปุกว่าซันมันเป็นจังซี่ หากยาดี เอาไป ทุบๆละทาใส่เหล้าขาว สองกิ่งนี่บอก อ่ะไป
ทำผูกก็ได้เลย
เออ เขาหักท้ายหักหัวเนาะ เบิ่งทางมาเอาค่ะพี่น้องเอ้ย ย่าง บักหญ้าหญ้าเจ้าสู้ พาหลานมา จักผู้ใดพามาเลยมัวแต่ถ่ายคลิป ตกคลองลงนี่ น้ำก็คือสิเลิกขนาดเนาะเตี๋ยวเนาะ โอ้ยตะวัน ตะวันโพเพพี่น้องเอ้ย ตกดินอากาศดีดี มาเบิ่งท้องไร่ท้องนานี่แหละ ลิขสิทธิ์อย่างกระหลายกฎของประเทศไทย ถ่ายคนอื่นเขาก็สิฟ้องร้อง ถ่ายเอาลูกเอาหลานเจ้าของนี่แหละ ถ่ายเอาทั้งหลังอีก บออกทั้งหน้า หายใจ ชิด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  เมื่อยพี่น้อง อย่าง มันเป็นกิโลผมนี่ เดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่งเด้อ พิกัด พิกัด ผู้เทียงกับเจ้า เห็นบ่พี่น้องสิซูมให้เบิ่ง เทียงกับเจ้าย่างขาม คลองน้ำ ฝายคลอง ทุกมื้อนี้อีสานเขียวเลยได้พี่น้องเอ้ย มีฝายมีคลอง มีท้องไร่ท้องนา ยามนี้หันมันบ่อึดอันทายอยู่ดอกพี่น้อง ไปหันไปนี่ แต่ยามแรงหันจักสิถ่ายพี่สั่งให้เบิ่ง ไปงานไปการกระถ่ายยังบ่ได้ได้สิลง เฟซบุ๊ก กับบ่ได้ว้ายอันนี้มันเป็นช่องว่างเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัย โดดได้นี่ เห็นบ่นี่ สิโดดได้ดินี่ ป้าบักหยา ฮอดมาหัวเข่าพี่ โดดฟึบ สิมาเซลฟี่หมุงหมุงฝายน้ำล้นเนี่ยพี่น้อง ที่เปิดกล้องถ่ายนี่ ตะวันตกดินโพลเพล เอากล้องมาอยู่บ่ อยากถ่ายนะ ซัดบ่ อาถ่ายคลิป นี่ ผาฝายน้ำล้น ทางลัด อยากเซลฟี่ โอ้ยกุญแจรถสีเหี่ยแล้วเนาะ นี่ฝายน้ำล้น เลิกได้นี่ คนถ่าย งามตะวันสิตกดิน อันนี้ยามฝนแล้วพี่น้องน้ำก็เริ่มไหลแหละ เลิกขนาดบ่นี่ เดี๋ยว ฮะ คันบักสูงๆโลกขนาดประมาณห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรได้ ฝายน้ำล้น ย่านมื่น ดีได้นี่ยืมยืมอีโอบตามา ทายาทขึ้นแล้วพี่น้องอึ๊บ ค่ำเลยได้นี่ อันนี้กันย่างนี่นะน้าเตียว เออ นาทายาทข้าวเขียวชะอุ่ม กอไผ่ นามสกุลตัวเดียวกันนี่แหละน้องชายพ่อ ข้าวกับเจ้างามงาม หญ้าก็งามงาม ให้กับเจ้าเศร้ามดทงนี่บ่เตียว โอ้งามนะคะ หญ้าก็บ่ได้หลายปานใดงามกว่าหน้าอาได้นี่ มืออาชีพได้นี่กับเจ้าเฮ็ดนานี่ ตะวันจะตกดินโพเพร เมื่อยได้ย่างไกล จอดรถไว้พุ่นพี่น้อง แล้วก็มาพี่ผู้ย่างลัดไปพุ่น อันนี้นะ เขียวๆนี่คือของน้องชายของพ่อ คนที่ติดกันกับพ่อ อันนั้นเถียงเพิ่น จอดรถไว้พุ่น อันนี้เถียงน้องชายคนสุดท้องเพิ่น ของพ่อรัศมี นามสกุลตัวเดียวกันนี่แหละพี่น้อง มาเอาหากยาดี ทา คันบ่ไปหาหมอบ่กินยา นั่นหันทาแล้วมันสิเซาก็เจ้าว่าเอาไปทุบๆใส่เหล้าขาว หลานเคยอันที่บ่สำบายนั่นแหละพี่น้อง มานา ดันด้นมาพาหลานมา เพิ่นพี่น้องเพิ่นไป ซื้อแกงไตปลารัศมีเพิ่นก็เลย บอกว่า อัน มาเถียงนาอุ้ยเสียง เสียงคือน้องพ่อ น้องชายพ่อเสียง สร้าง โอ้นาเพิ่น เพิ่นลอกนา เราลอกลงเลิกโพดเนาะเตี๋ยว โอ้เขามีห้องน้ำด้วยเหรอ นาคุณซองเขามีห้องน้ำด้วยเหรอ จังซี่แหละของป้าย่องก็แบบนี้ลอกเลิกโพด
สองสามปีก็ยังไม่ได้ดับ
มันสิเอาดินมาทางไหน ต้นบักม่วงเพิ่น พ่อเพิ่นตุกปลูกไม้ซัก นาน้องชายพ่อได้นี่ มีห้องน้ำด้วยเพิ่นก็ได้ ซอง ต้นบักม่วง
ไปสิแบบบักม่วงกับเสียง
กลับไปใช่ไหม สิไปถ่ายเอาบักม่วง ย่างเขาทางไหนพี่ละวะเขาดีละวะนี่ อันนี้เดินเพียงลาว เราถมไว้สิปุกเฮือนบ่ โอ้นาเราขี่ไล่โพดลุกทึนปีนี้ค่ะ เพิ่นคุดเพิ่นลอกดิน โอ้ยงามสู่หน้ากูบ่ได้ สู่หน้าอาบ่ได้ขออภัยว่าบ่สุภาพพี่น้อง ลอกเลิกโพด ผู้ใดถามว่าบ่ลอกบ่นา บ่ ตะวันโพเพลตกดิน เออ พา มาทั่วที่ทั่วแดนนั่นมือ บอกมาทางพุ้น ฮะเด <laughs> ล่ม บ่ถือกกันยังว่าอาบอกแล้วบ่ถือก อืม ห้ามพาไปทั่วที่ทั่วแดนนะ รอดเขาหนีบ่ ล่มตายซะ ใส่อีโอฟคนคนบ่เคยใส่อีโอฟ จับให้อาเนี่ยเด้อ จับให้อาเนี่ย จังใดกับพามาเนาะ รักหัวแล้ว บาดกูซะขาแห้งสั่น
เอาข้าม
มือ อันนี้สะบ่อเรา บ่อน้ำเรา
เสียง
นอนแล้วบ่
เสียง
ฮะเราวะ เสาวรส เราหากระปุก
เสียง เสียง
เอิ้นยัง
ม่วงนี่ บักม่วง
เอาเลยแม่ อันนี้ไม่ตีฮะ
ไม่ใช่
ฮะเด้ฮะเด้
มาทางไหน
มาทางนี้แหละ
เป็นอะไรบ่
ได้ได้ ฮ่ามันกัดบ่ดีตา เจ้ากินข้าวแรงแล้วบ่
ออกข้างนอกผมเห็นมากไง
ตาเจ้ากินข้าวแรงยัง
เอาว่า เอาไว้มันก็ร่วมกับงูกิน
กินข้าวแรงยัง
บ่มีขึ้นมาว่าตั้งนู่นนี่
ขึ้นมาบอกให้ฟังดูนี่แล้ว
มันเป็นคือปากก้าใช่บ่
มันเป็นได้จักกะแล่มัน
ฮะ
เป็นได้จักกะแล่มัน บักการหัน เป็นได้นี่
ลูกอีนี่บ่
ผัวมัน
ฮะ
ผัวไอ้เตี๋ยว ก็เฮ็ดจังใดเขาก็ไปฝึกงานฝึกการเพชรกระได
ไป
มันไปฝึกงานบักเพชรหันอืมอนาคตของเขา
เอ อยายดอก ขั้นมันซาถูก กู บ่อยากให้ถือทหารขั้นบ่ถือทหารกันมาเนี่ยก็ ไปน้ำเขาเลย
อืม
เมืองนอกไปเลย
เออ
ขั้นมันถืออันนี้
ได้เป็นเจ้าคนนายคน เออ
ยี่สิบเอ็ดปี
อืมน้องชายของพ่อค่ะเราหูบดี
เลือกทหาร
เราอยากฟังเราอยากคุยเพิ่นอยู่หน้าค่ะนะเมื่ออยู่บ้านนี่ให้
นี่นี่ กูลืมบอกมึง รักดังแดงฮะ มึงเห็นอยู่บ่
เออ
รักน้ำดำฮะ มันมีไม้ลำเดียวกูเห็นห้าตรง น้ำบอกกอไผ่นั่นแหละห้าตรงห้าง
เออ
กูโทษเถอะตีนกูเหยียบสุดนี่แหละไปน้ำมากูเอาเสียดใส่ไว้ใส่ดังสิ มันอ่างอ่าง อ่างปากสิ่งนี้มาออกมาข้างข้างพี่น่ะ
อืม
กูพัน บอกว่าเขาไปเหยียบมึงเนาะมันสิบ่ไปบ่เนาะ
อืม
เอาแบบบาทหนึ่งอ่าแล้วขั้นกูอยู่ตรงกลาง บอกจักซาคนเอาเรือไปตัดเครื่องกลาง
ผู้ใดไปตัด เบาะ
บักเสือบักเสือ นี่ขั้นว่าบ่เสือกูเสือเอาด่างนี่เอา ด่างนี่เอาออกหายมึง
อืม
ไอ้ข้อต้นท้องนี่
อืม
เพิ่นเอามีดไปแหก
อืม
อันนี้อันหน้าโตอันนี้กูซักเขาบอกเขาว่า
ชวนคุย ชวนอาคุย
ฉันไปตีเอาทั้งนอกนะบอกม่วงนะ
มันเอาบ่ได้ไม้มันใหญ่
ข้างนอกคน
ไม้มันใหญ่
ข้างนอก ได้หรือบ่นะคะ
ไอ้เลี้ยงมาเดี๋ยวไม่ฮะ
ไปขอถุงเราใส่
ไม่ใช่ฮะ
มีดีพอบ่
อืม ปักม่วง
เอาไม้ไผ่ไปตีเอาให้
เอาถุงมาใส่แล้วสมัย
พูดมาก
เราอยากคุย
โอ้ยไม่ใช่แล้วคุณ
เอาถุงมาใส่
ไม่ใช่แล้ว
คุยบนหน้าบ่ลง หลานสิเมื่อกับมึงพาว โอ้ย หอมอย่างเดียว หอมคือหวานไง เอ้านี่ มันแตกเนาะ ใส่ถุง เราก็อยากคุยได้
นี่ประตูให้เรานำเด้อ
ได้เราเสียหยา ก็
ปิดประตูให้เรานะ
มีการปิดประตูให้อีกบ่ <laughs> ปิดประตูให้เราเนี่ยจักหน่อยเขาสิมาเอาเราไป <laughs> กันเพียงได้เตียว <laughs> กันเพียงได้ร้านบอกปิดประตูให้เราเนี่ยกันเพียงได้สิเฮ็ดจนนั่นก็บ่เฮ็ดได้ ตะวันโพเพโอ้ยอากาศดีๆพี่น้องหายใจเต็มปอดอากาศบริสุทธิ์ นี่แหละเป็น เป็นอะไรที่รัศมีชอบมากเลย มากหลาย ทงไฮ่ทงนาแต่ว่า ต้องใส่อีโอบต้องหาซื้ออีโอบและอันนี้มาแบบกระทันหันเบิ่งหญ้าเจ้าชู้นี่หญ้าเจ้าชู้ปักนี่พี่น้องเบิ่ง กางเกงรัศมี หญ้าเจ้าชู้ อากาศดีเวอร์ หากุญแจให้หลานก่อน กุญแจรถ แมงกะไซ อากาศดีเวอร์ ส่งอันนี้ค่ะบ่ได้ดีได้ซิปแตก
มีหม้อเฮือนเขามาติดอย่างดูเขาอย่างดี ไม่ทัน
ได้เฮือนอะไร
อันนี้ ติดเองอย่างดีเลยเนาะ
มีสตางค์มันทำได้หมด
มันตัดเขาให้หมดเลย
ขี่แมงกะไซพี่น้อง อีบ เบิ่งทางเบิ่งถนน ฝีมือขนาดได้หลานก็ได้ ยังมีกุญแจอีกอันหนึ่งเอ้า เกือบเกือบได้โทรศัพท์มา อ่ะชิคชิคดูถนนหนทาง ทางคือตาแฉะหมดเลยพี่น้อง ที่มือรัศมี ใส่สี มันก็จะ รถ ตกดิน ท้องไร่ท้องนาเห็นไหม มีเอาสมปลาอ้างอีกได้ เจ้ากินบ่เพิ่นวะ จับไหล่มันมันสิกึ่งรถบ่ได้ งามงามพี่น้องเลย ธรรมชาติ คนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาเห็นว่าได้เห็นธรรมชาติอันนี้ ดูช่องรัศมีฟรีสไตล์ ดีๆเด้อดีๆเด้อบนถนนพี่น้องถนนถนนถนนเขาก็เจ้าโอ้นี่ก็เจ้าตัดเลยนี่เนาะ
อืม
ตัดแล้วเขาก็ขึ้นหญ้ามันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะหญ้าตายเลยเนาะนี่ก็เจ้าตัดเลยคลองคลองคลองห้วยยังอันนี้
หัวยาวเหรอ
ห้วยยาวห้วยยาวดูกันไปให้ตาแฉะไปเลยพี่น้องทัวร์หลานสาวพาทัวร์ทางนี้ผัดไปไซส์เสียนาลุงรวยบ่ทางนี้ห่วยเดี๋ยวก่อนนะพี่น้องทางนี้นะดูทางนาโอ้ทางนี้ห่วยใครดูหูกันอันนี้บ้านคงอยู่เป็นป่าปลายดอกกาสลองห่วยยาวมอเตอร์ไซค์พายอย่างเดียวธรรมชาติตะวันโอเคอันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งกาสลองกากะเรากะแบกบานแล้วร่วงสีนวลนี่เขาถนนลาดยางแล้วนะคะทางหลวงถนนลาดยางแล้วขี่สบายแล้วดูท้องไร่ท้องนาอากาศดีหายใจเต็มปอดเลยค่ะสูดเข้าไปโอโซนบริสุทธิ์อันนี้มีร้านอาหารด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูร้านอาหารไร่ท้องนาร้านอาหารปลาวาฬขายชากาแฟขายเครื่องดื่ม ท่านผู้ใดมักบรรยากาศ สามารถอุดหนุนได้ อาหาร เป็นรีโสรีสอร์ท ถ่ายให้ดู ร้านอาหาร สวยงาม ได้มาถ่ายที่รัศมีมาเก็บพริก มีฟาร์มหงฟาร์มหมู มีเป็ดขาย ทะเล แล้วด้วยบ้านอันนี้ก็ญาติที่กัน ญาติเยอะ ญาติเยอะ มะเดื่อ มะเดื่อ น้อง ตาแฉะ สิได้ปิดคลิปแค่นี้ค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้กับบ้านคนเป็นระยะระยะ